สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่นิดๆ เหมาะทำออฟฟิศพร้อมที่อยู่อาศัยโครงการณุศาศิริ ซิตี้พระราม 2 ทำเลดีใกล้ถนนใหญ่พระราม 2 เพียง 300 เมตร ทำเลที่ตั้ง โครงการณุศาศิริ ซิตี้พระราม 2 อำเภอเมืองสมุทรสาคร ตำบลบางน้ำจืด จังหวัดสมุทรสาคร รายละเอียดที่ดิน ที่ดินเปล่าหน้ากว้าง 49.5 เมตร ลึก 33 เมตร ขนาดที่ดิน 1 ไร่ 43.7 ตารางวา หันหน้าทางทิศตะวันออก ทำเลดี ใกล้ถนนพระราม 2 เพียง 300 เมตร เหมาะสำหรับทำออฟฟิศพร้อมที่อยู่อาศัย ภายในโครงการมี Sport Club และศูนย์สุขภาพ รวมถึงสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำเลดี เดินทางสะดวก อาทิ โรงเรียนนานาชาตินอริช โรงพยาบาลพานาซีพระราม 2 บุญถาวรพระราม 2 ใกล้เซ็นทรัลพระราม 2 เพียง 10 กว่านาที ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์และถนนกาญจนาเพียงไม่ถึง 10 นาที ทะลุเข้าถนนเอกชัยเพียง 10 นาที หากรีบตัดสินใจมีเงื่อนไขพิเศษ ทางเรายินดีพาชมด้วยตัวเอง พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียด สนใจสอบถามข้อมูลและราคาได้ที่ คุณไทย 0879079524 คุณโม 0947822354 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor